เช็ควันโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กุมภาพันธ์ถึงเมษายน 65 เริ่มโอนกลุ่มแรกวันที่ 1 ของทุกเดือน โอนค่าน้ำค่าไฟวันที่ 18 และเบี้ยคนพิการทุกวันที่ 22 ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2565 รับทราบและอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม โดยเห็นชอบโครงการดังต่อไปนี้ คือ 1. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 2. โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีความต้องการเป็นพิเศษระยะที่ 2 3. โครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 จะช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น และค่าซื้อสินค้าหรือบริการจากร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 4 จำนวนไม่เกิน 200 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 2565 กรมบัญชีกลางจึงขอชี้แจงเกี่ยวกับการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และเมษายน 2565 ดังนี้ ทุกวันที่ 1 ของเดือนไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ วงเงินซื้อสินค้า 400-500 บาทต่อเดือน วงเงินเดิม 200-300 บาท และวงเงินจากโครงการเพิ่มกำลังซื้อ 200 บาท ส่วนลดค่าแก๊สหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วย ค่าโดยสารรถ บขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟฟ้า MRT BTS ARL และ ขสมก. 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม. และปริมณฑล ทุกวันที่ 18 ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ คือ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน ต่อครัวเรือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ที่ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรเป็นผู้ชำระเอง ทุกวันที่ 22 ของเดือนสามารถถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเบี้ยความพิการ สำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อที่ให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 4 มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 แก่กลุ่มที่มีความเปราะบางทางรายได้ ทรัพย์สิน และหนี้สิน และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือตลอดจนรักษาแรงงานกระตุ้นทางเศรษฐกิจ จากการใช้จ่ายภาคครัวเรือนและฟื้นฟูเศรษฐกิจ ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องในช่วงปี 2565 ทั้งนี้ ขอบคุณค่ะ